ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมบาซึเกะเหมือนเดิมวันนี้อยู่กับผมใน RAN VRG EP7 นั่นเองเซิร์ฟนี้เปิดมาประมาณ1ปี3เดือนหน่อยๆแล้วฮะ วันนี้จะมาแนะนำการเวลครับสำหรับเซิร์ฟนี้ว่าตั้งแต่แรกเลยเราทำไง เราไปสมัครที่หน้าเว็บนะฮะสมัคร ID ที่หน้าเว็บนะครับแล้วก็ item shop จะต้องซื้อในเว็บเท่านั้นฮะกดตัว U ไม่มีนะฮะ หลังจากนั้นแล้วครับพอเราสมัครแล้วเราเข้าเกมมาก็จะเป็นแบบนี้ ในนี้จะมีอะไรให้บ้างครับในนี้ก็จะมีกล่องเริ่มต้นนะฮะ RAN VRG นะครับกล่องมังกรแดงก็คือชุดนั่นเองนะ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ5วันแล้วก็กล่องดาบทมินก็คือจะเป็นชุดเริ่มต้นถ้าเปิดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นสร้อยนะฮะ โอ้โหเนี่ยมีบัตร VIP นะครับพอถึงเวลถึงตามนี้ก็จะเปิดใช้ได้นะครับนี่ ต่อไปฮะเปิดกล่องชุดมังกรแดงก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราใส่เข้าไป คือไอชุดเซตเนี้ยผมอยากจะบอกเลยว่าเอามาใส่เล่นได้นะเล่นลงเล่นกิจกรรมได้นะครับ กล่อง support ก็จะมีเป้นะฮะแล้วก็ของตามนี้เลย มีโข่งนะครับมีบัตรแท็กซี่นะฮะบัตรไปโอซาก้า1ด้วยฮะ7วันครับให้เราได้เวลเลย พอเปิดอีกกล่องหนึ่งครับก็จะมีตัวนี้นะฮะรับเป็นเงินสดได้เลย 100,000 บาทเอาไปขายกับ NPC ทำแบบนี้ครับขายเข้าไป เราโดนกินภาษีไปนะฮะไม่น่าห้ามขายหน้าโรงเรียนนะต้องไปขายในตลาดนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมีเต่าสัตว์เลี้ยงเราเปิดไปก็จะมี skill ให้ต่างๆนะเรากดใช้เลยฮะ เราก็จะกดเป็นแบบเรียกน้ำยาร่ำรวยอะไรก็ว่ากันไป หลังจากนั้นฮะ ก็จะมีของแถมเข้ามาเปิดใช้ให้หมดนะครับ ข้อดีเซิร์ฟนี้คืออะไรวะสล็อต จัดเรียงให้แบบเสร็จสรรพฮะมังกรกล่องมังกรอาวุธทมิฬครับ เราอยากเล่นสายไหนก็ใส่เข้าไปฮะนี่เริ่มต้นคือเขาแจกแบบนี้เลยฮะ เขาแจกให้เราได้เล่นเลยนะครับทุกท่านไม่ต้องกลัวให้ยาด้วยอีกเท่าไหร่ 9,999 เวลหนึ่งแล้วเราจะไปเวลที่ไหนได้บ้างฮะสิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำคือ ไป up skill ก่อนครับเข้ามาที่ตลาดครับ จริงๆเวลให้ถึงสักเวล10 20อ่ะก็ได้นะ เวลให้ถึงสักเวล10เวล20ก็ได้นะครับแล้วก็เรามาที่ตลาดเสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะฮะเนี่ยในนี้ขี่รถได้นะ ตรงนี้ก็จะมีพวกอาวุธ item ต่างๆแพ็กเกจเนาะ แล้วก็การเรียน skill เรามาเรียนตรงนี้ฮะ เรามีเงินแล้วหลังจากนั้นเสร็จปั๊บใช่ไหมฮะเรากดตรงนี้ได้เลยที่บัตรโอซาก้า7วันสมมุติเราเวลสัก20หรือเวล30อะไรอย่างนี้ไปแล้วนะกดเข้าไปนะครับ มันจะไปโผล่ตรงนี้เลยครับตรงที่เขา หาของหาเงินกัน เราสามารถทำไงได้บ้างฮะเราแจมนอกตี้ก่อนครับช่วงแรกเนี่ยเราเข้าไปสกิดแจมนอกตี้ก่อน มันตีไม่แรงโอ้ตีแรงนี่ว่า เราเวลหนึ่งไงมันจะตีแรงเนาะ เนี่ยเราไปแจมนอกตี้ก่อน พอมีคนยิงตายเห็นไหมฮะ เราก็จะเวล up ขึ้น นะครับแต่จริงอยากให้เวลสัก20แล้วก็ไปทำ skill เนาะเอามาเนียนๆฮะ ตีไปเรื่อยๆครับตรงนี้จะตีได้จนถึงเวลตันเลยนะฮะ แจมตีไปก่อนจนถึงเวลตันเลยทีเนี้ยหลังจากนั้นฮะ หลังจากเวล250หรือสัก240ก็ได้ ให้ทุกท่านไปกดของในเว็บนะครับกดของคูณอะไรเงี้ยมาใส่สักเล็กน้อยเพราะว่าตั้งแต่เวล250ถึง260เนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลาเวลประมาณหนึ่งเลยนะฮะ เรากดกลับเข้าไปนั่งเวียน หลังจากเวลเสร็จครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูนะฮะหลังจากเวลเสร็จนะฮะอันนี้ผมซื้อชุดทับมาใส่แล้วนะ ผมมีหัวสตรีมมิ่งนะฮะก็มา stream ในเซิร์ฟนี้อยู่เป็นครั้งคราวครับ ตรงนี้เห็นไหมผมยังใส่ชุดนี้เล่นอยู่เลยฮะปืนก็ยังเป็นปืนแจกครับแค่บวกเข้ามาซื้อรถเข้ามาฮะ แล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรครับยังเป็นของใหม่ๆอยู่เลย ทุกท่านสามารถหาซื้อได้นะของพวกนี้นะครับในเว็บช็อปสามารถเอามา หาซื้อใส่เล่นกันได้ครับ ใครที่เล่นอาชีพปืนนะครับอาชีพปืนอาชีพธนูที่ต้องใช้ลูกกระสุนแบบนี้ในเว็บมีขายนะฮะทั้งหมดใช้ แบบ7วันไม่จำกัดก็คือใช้เล่นไปเลยฮะ7วันไม่จำกัดถ้าท่านไปซื้อหรือถ้าท่านสะดวกแบบซื้อ ทีเป็นแพ็คก็ได้ครับเนี่ยแบบนี้ สามารถลงกิจกรรมได้เลยนะฮะอัพ status ต่างๆไม่เข้าใจตรงไหนใน YouTube ของ GM หรือใน YouTube ของเซิร์ฟนี้นะฮะคนที่ทำมีทำไว้นะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ RAN EP7 บวกกันนัวทุก war แน่นอนนะฮะ ก็มีโอกาสคงจะได้เจอกันในหลายๆรอบนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ